Ninja Legend อัปเดตฮะ Shadow Storm โอเค มาไหนดูซิอัปเดตอะไรกันบ้าง เอ่อ latest อัปเดตสามโอ้โห เพิ่มดาบสามสิบอัน เพิ่มอะไรอะ Increase Inner Peace Content โอ้ มันเพิ่มสถานที่ใหม่ที่แบบคูณสามสิบในการขายเลยเหรอ Shadow Storm Pet Evolution แบบว่า Evo Pet ไอพัฒไอพัฒนาร่างเพชรแล้วคูณสามสิบอะไรสักอย่าง โอเค ไปเล่นกันเลยฮะ แล้วว่าเราเข้ามาในเกมก็ได้แล้วฮะ เป้าหมายวันนี้คือเราจะโอ้แหลก เป้าหมายวันนี้คือเราต้องขึ้นไปด้านบนให้ได้ครับผม ขึ้นไปชั้นสูงสุดเท่าที่ผมจะทำได้ให้ได้ฮะ เพื่อไป unlock โลกใหม่ครับผม นะฮะ ซึ่งเราถึงตรงไหนละ เราถึง อ่า เราถึง Thunderstorm แล้วโอเค ไปกันเลย yes นะฮะ ซึ่งต้องขึ้นไประยะยาวเลยเนาะ โอ้ my god เสียงมันดังดัง ในเกมเสียงมันแลดูเบาๆฮะ แต่หูฟังที่ผมรับนี่มันดังดัง ถึงไหมเอ่ย อ่า เออไม่เอาดีกว่า ผมว่าผมว่าผมมันซื้อ double jump ได้ป่ะ ขออยากได้ double jump โว้ย ขอ double jump หน่อย อ่า buy all next island จ้า next island ก็ next island โอเค เสียงเบาไปใช่ไหมท่านผู้ชม อ่ะฮะ ไม่กลัวติดเหลืองครับ เพราะมันติดผมติดเหลืองไม่ได้อยู่แล้ว เนาะ แล้วก็ขึ้นไป คือแบบไอ้ดาบนี่โคตรเท่อะท่านผู้ชม ผมอนุญาตเปิด shift lock นะฮะ ตรงนี้พักตรงนี้ก็ค่อยขึ้นครับผม โอ้ ไอไปตรงเมฆตรงนี้ก่อน โอเค มาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็พักที่เกาะโง่เกาะอันนี้ อ่ะฮะ no แล้วก็ไปนี้ก่อน แล้วก็โดด นี่ฮะ แต่ห้ามห้ามห้ามแบบห้ามแบบเกินสองสามวิอ่ะไม่งั้นมันจะระเบิดครับผม โอเคไปงี้ไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็ค่อยใจเย็นๆไป ถ้าโลภเกินมันจะตกครับผม โอเค ไอ้ map นี้แบบบอกตรงๆนะ map นี้แบบเทพง่ายมากเลยฮะตราบใดที่คุณขยันครับผม ถ้าคุณเล่นประมาณสักชั่วโมงหนึ่งคุณก็เริ่มเทพแล้วฮะ เป็น map ที่แบบออกแบบมาเพื่อนักฟาร์มที่อยากเทพมากๆเลย อย่างเช่นเล่น map อื่นๆ map ต่อสู้อะไรแล้วเมฆนี้มันก็กวนกวนโอ้ยไม่ใช่แตะมันเด้ โอเค ใกล้ถึงแล้วฮะใกล้ถึงเกาะต่อไปแล้ว โอเคมาตรงนี้ซะก่อน จุ๊บ โอเคขึ้นไปเลย ถึงแล้วฮะเกาะใหม่ ฮะ ฮะเดี๋ยวนะเรา unlock มันแล้วเหรอ หือ ฮะ เอ่ออันนี้ผม unlock มันแล้วเหรอ ฉันไม่รู้แต่มันกันต่อเหอะ โอ้ my god อันนี้ fail เลยแฮะ ไม่เป็นไรไหนๆก็ขึ้นมาละ โอ้ my god ยังห่างไปเมฆอันนี้ก่อนอือโอเคโดดโดดโดดขึ้นไปอีก มาตรงนี้โดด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  มาแวะตรง นี้เมื่อกี้ทำไมกระตุกเนี่ย ว้าว เก็บเซ่ ไม่เก็บอะ ช่างมัน โอเคแล้วไปไหนต่อมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ซื้อแล้วก็ไปต่อ นี่ฮะ หลักการเล่น Ninja Legend ครับผมถ้าเดี๋ยวนะทำไมเอฟเฟกต์ไม่ขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย Roblox ฮัลโหลไปขึ้นไปสิมาตรงนี้ เฮ้ยทำไมเอฟเฟกต์ไม่มี แป๊บหนึ่งนะ เริ่มผมเก็บเหรียญไม่ได้ โอ้โหเซิร์ฟมัน ping นี่เองนะผู้ชมเฮ้ เซิร์ฟ ping ก็ดีอย่างคือเราจะไม่โดนเมฆกระเด็นใช่ไหม นี่ฮะเราไม่โดนเมฆกระเด็นด้วย อุ้ยอย่านะ เกมมาตรงนี้ แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะผม unlock ไอ้เกาะนี่แล้ว Midnight Shadow เฮ้อ นั่นก็ลอง reset character ดูผม unlock แล้วอ้าว อ้าวฮัลโหล เอ่ออะไรอะไรอะ ฮะฮะฮะโอเคฮะเริ่มตัวเริ่มหาย ping ละ เอ๊ะผม unlock มันแล้วเหรอ แล้วนี่อะไร อันนี้คือโลกอื่นๆใช่ไหม Only Open No to Ninja Power rank ต้องเป็น Master Legend ก่อนโอเคต้อง rebirth สักกี่ครั้งถึงจะเป็นอย่างนั้นได้นะ รี rebirth เป็นเรื่องหมู่ๆอยู่แล้วฮะ แต่เรื่องขึ้นไปด้านบนสุดๆเนี่ยไม่น่าไม่น่าใช่ครับผม เอ้ย Internal Island เราไปได้แล้วเหรอ อยู่ไหนอะ โอเค Internal น่าจะชั้นนี้ปะชั้นล่าสุดปะ ชั้นนี้หรือเปล่า น่าจะชั้นล่าสุดแล้วท่านผู้ชมถ้าดูจากสีด้านล่างเนาะ โอเค ถ้าคิดจะเทรดเราแล้วเอาเพชรไปฟรีๆเหรอ ไม่มีวันเหรอเพื่อน โอ้ยผมหลงชั้นแล้วเนี่ย ด้านบนมันอะไรอะ อันหนึ่งนะ ไอ้ด้านบนมัน ช่างมันก่อน แป๊บหนึ่งนะ ไปใหม่ดิอันนี้คืองงๆกับงงกับชั้นแล้วมันก็ตกไปอย่างนี้ ไหนดูสิ ไหนดูสิ อ่าอยู่ไหนเอ่ย อันนั้นคือบอสไปไปปั๊มฉี่ได้ ไอ้เนี่ย คิว ไอ เอามันอ่านว่าฉี่ สำเนียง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 ของเอ่อของ จีนอังกฤษมั้ง แป๊บหนึ่งนะ internal อันนี้ soul fusion อันนี้ soul โอเคเหมือนจะใช่ฮะ ไอ Enchant Island นี่มัน ถ้ามองไปด้านบนมันจะออกแดงๆ ใช่ไหม เออไม่ใช่ดิ อันนี้มันชั้นแรกๆเลยนี่หว่า อ่า อันนี้น่าจะอันนี้ละมั้งนอนนอนน่าจะอันนี้แหละ โอเค วิชานินจาหายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ wind walk ครับผม wind walk ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมหนึ่งนาทีด้วยนะ โอเค แล้วมันเพิ่งเด้งตรงนี้ ร้านนี้คือชูริเคนที่สามารถยิงได้ทีละสามนัด ซึ่งทีละสามนัดแปลว่ายิงได้แค่สามครั้งแต่ว่ายิงมันสามนัด งงไหมล่ะท่านผู้ชม โหยนี่เด้งกลับเลย ไอ้เมียพวกนี้น่ารำคาญมากเลยฮะจะเหยียบก็ต้องเหยียบมันด้วยนะไม่งั้นเราไปต่อไม่ได้ โอ้เด้งกันรัวๆ โอเค ไอ้ดูโอนี้ไว้ไว้ไว้ part อื่นแล้วกันนะฮะ มาตรงนี้ ขึ้นไปอีก เกาะต่อไปถามจริงเรา unlock หรือยัง ถ้ายังไม่ unlock นี้หน้าแตกเลยนะ ที่ไอ้หยาประตูที่เขาวางไว้มันแลดูงงด้วยล่ะ แต่แต่ทำไมตรงนี้มันแลดูคุ้นๆ โอ้ใช่มันก่อนขึ้นไปเรื่อยๆครับผม เออมาตรงนี้ บ้าเอ้ย ไม่ได้เหยียบมัน ไปแตะมันเฉยๆอ้ายาอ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 ยา ไม่ทันละท่านผู้ชม reset character เลย อันนี้ internal อ่าฮะ ล่างสุดนี่เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย งงกับเกาะโว้โอเค Space อ่ะ Tundra Sandstorm Ancient Inferno Thunder เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้บอก unlock แล้วนี่ มี Night Shadow ตรงนี้ โอเค ตรงนี้มี Night Shadow แล้วทำไมผมอุ้ยแหลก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  อันนี้มี Night Shadow โอเคผมผมว่ามี Night น่าจะมี Night Shadow แหละเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ชั้นสองประตูตรงนี้ โอเค กว่าจะรู้ ไอฉี่มาเป็นสุ่มสัตว์ได้ฮะ แต่ผมมีสัตว์เทพอยู่ละ ไอไอไอนั่นอะ โอ้ยอย่า ขอร้อง please อ้ยอย่า ไม่ ต้องกลับไปอยู่ที่เดิม ขอบคุณฮะ ขึ้นไป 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 จ้า แมปนี้เป็นแมปที่เล่นเพลินๆได้ฮะ เล่นใครเครียดยังได้เลยฮะ ไม่ก็ไม่ก็คนที่เล่นปากัวไม่เก่งอาจจะเครียดกว่าเดิมก็ได้นะฮะ แต่แมปออกมาให้แบบให้แบบคนที่หัดเล่นปากัวก็ได้ฮะ ขึ้นไป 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 ตรงนี้จึ๊บ ขึ้นไปอีก ขึ้นไป อือ อืออือ ตรงอ้ายยายายา เวลาไปแวะไอ้เมฆนี่ก่อน ดูอ้อไม่เอาฮะ มันจะได้เพชรมา ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าเพชรไปทำอะไรได้ ไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เพชรตรงเนี้ย ขึ้นไป ขึ้นไป ตรงนี้ ตรงนี้ มาตรงนี้ ขึ้นไป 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 ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปอีก ยิ่งแต่ละชั้นยิ่งสูงยิ่งยาก แล้วก็ยิ่งห่างกันเรื่อยๆครับผม ไอมีวอน double jump คอยต้องการ double jump มากกว่านี้ โอเค แล้วก็ขึ้นไปอีก ไอตรงนี้มันจะแลวน loop ไปเรื่อยๆครับผม พักที่นู่น ขึ้นที่นี่ พักที่เมฆ ขึ้นที่นู่น โอ้โห ไปเรื่อยๆครับผม มาตรงนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปอีก นี่ไงอ่านเกาะต่อไป เออ เมติคอลโซ เนี่ย ฟันแป๊บเดียวก็เต็มแล้วอะ แล้วก็ อืมฮึกระเป๋า ถ้าเซิร์ฟนี้แบบของที่เติมดีๆ ก็น่าจะเป็นอีกกระเป๋าอีกกระเป๋า infinite นะนะ อ้าวซื้อได้แค่อันเดียวเหรอ โอเค ดาบ ดาบนี้ซื้อรัวๆเลยแฮะ ไอ้ยา ซื้อไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย อู้ โอ้ my god ท่านผู้ชม โคตรเท่ โอ้ my god แต่มันมันทำไมมองหน้านี่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลย โคตรเท่ ดาบก็โกงอยู่แล้ว เพชรก็โกงไปด้วย คือฟันนัดเดียวเต็มครับผม ฟันไม่กี่นัดก็เต็ม อย่างโกง อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมา ไปกันต่อเลยฮะ โอเค ท่านผู้ชมอาจจะเห็นในคลิปแบบแวบหนึ่งก็จริงฮะ แต่เมื่อกี้ผมไปทำธุระส่วนตัวมาฮะ เนาะ นี่ คือแบบปั๊มเงินง่ายโคตรๆครับผม แต่ว่าทำไมมัน ไม่กอดแป๊บหนึ่งนะ โอ้ my god ท่านผู้ชมด้านบนมันไม่ใช่ง่ายๆด้วยล่ะ มาตรงนี้ดิ โอเค ซื้อเพิ่ม อันเดียว เพื่อ ซื้ออันเดียวแล้วให้คืนไปเกาะต่อไปเลยเนี่ยนะ แต่ชูริเคนอันใหม่ได้ ชูริเคนได้ไหมเฮ้ยชูริเคนจะ unlock ครบแล้วนี่ ห้าสิบฉี Master Type ชูริเคน โอเค ขึ้นไป โอ้กล่องฟรีนี่ อ่าห้าพันเก้า karma โอเค โอเค karma ได้จากการฆ่าคนดีและคนชั่วครับผม โอ้ my god อันนี้ขึ้นยาวอีกยาวเลย ซีรีส์นี้ยาวแน่ๆฮะไอเจ้า Ninja Legend เนี่ย โอเค ขึ้นมา แล้วผมจะตั้งชื่อคลิปยังไงดีเนี่ย โอ้ยยากเกิน โอเค ขึ้นไป ขอไม่ถือดาบแล้วกัน เอ้าตอนนั้นมีกล่องด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งนะอันนี้มันอะไร กล่องอะไร คาม่าแดง ลบคาม่า เฮ้ออันนี้ไอ้คาม่ามันคืออะไรท่านผู้ชม ฉันไม่รู้ มันตรงนี้ ขึ้นไปอีก ขอร้องละขอให้ขึ้นอีเมฆฟ้าๆนั้นให้ได้ เอาอีกสักเกาะละกันนะฮะ ก่อนที่จะปิดคลิปในวันนี้นะฮะ โอ้โห แย่จังเลยบอกว่าจะเอาทุกเกาะ แต่ไม่รู้สึกจะไม่ไหวละฮะ อย่าดิ โอ้ ตก เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นไป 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 ไอ้เมฆตรงนี้ โอ้ มันใช้ double jump โคตรเยอะ ไม่ถึงอีก โอ้ นั่นไม่ถึงอีกท่านผู้ชม อ่าฮะไอ้นี่ก็กด trade บ่อยจัง ถามจริงนายมีจะมีอะไรดีกว่าไอ้เพชรไอ้เพชรส่วน epic ของเราเนี่ย อืม ไม่เอา โอเค แต่มันไม่ใช่มีแค่โหลดขึ้นหรอกฮะ โหมดอันนี้ก็มี นี่ฮะ กด yes ไป นี่ฮะ มันเป็นโหมด พี วี พี นั่นเองนะฮะ ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นได้ได้เงินเยอะสุด วินวอล์ก โอ้ยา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  ชูริเคน ไม่โดน เนี่ย ยิงได้ ยิงแรงก็จริงแต่มีแค่นี้ ไม่เอาไม่เอาเออแต่ โอเค โอเค อ่ะ อันนั้นคือระบบเนาะ อันนั้นคือระบบของการต่อสู้นะฮะ และนี่คือระบบสุ่มสัตว์ โอเค อีกสักเรื่องละกัน ก่อนก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้ ก็คือ โอ้เอ้ยกระเป๋าเต็มอีกแล้ว ฟันนัดเดียวก็เต็มครับผม เพชรโคตรเทพ และตามแมปนี่มันจะมีมีเงินให้เก็บ ซึ่งเงินมาให้เก็บน้อยนิดมากๆเลยนะฮะ นี่ ว้าวบอส แต่ว่าถึงเราโหดแค่ไหนแล้วก็ตีบอสเข้าแค่นัดเดียวครับผม นี่ นี่ ตีบอสไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ฉีมาเรื่อยๆครับผม ถึง damage แรงแค่ไหนแต่คุณตีบอสเข้าแค่ทีละหนึ่ง อันนี้คือเรื่องน่าเซ็งของการตีบอสครับผม นี่ ซึ่งบอสก็ no damage แต่ทำให้แต่ทำให้เราแค่กระเด็นเฉยๆนะฮะ บอกตรงๆ ตีบอสเป็นอะไรที่เพลียที่สุดในเซิร์ฟนี้แล้วล่ะนะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรอะ Treasure Winner เออขอบคุณฮะที่บอก Mystery for ten นี่โลกอะไรเอ่ย ฮะ อะไรอะ Your rank must be Dragon Warrior ก็ได้ท่านผู้ชม เล่นอย่างนี้ใช่ไหมไอ rebirth อะเป็นอะไรที่โอ easy มาก โดยการมาตรงนี้ แล้วก็ rank จากนั้นก็ rebirth สักนิดนึงละกัน เพราะว่าเพชรเราโหดอยู่แล้ว จืบ จุติใหม่ครับผม จุติใหม่นี่แบบ โอเค อืมฮะจุติใหม่เหมือน จุติใหม่เราจะกากกว่าเดิม แต่เราจะได้คูณมากขึ้นครับผม อ่ะ อันเนี้ยแป๊บเดียวได้เงินเท่านี้ละ แล้วก็ไป unlock ดาบให้หมดเลย yes unlock ดาบแล้วก็ unlock อันนี้ เนี่ยฮะ นี่คือการจุติใหม่แบบง่ายๆเนาะ จากนั้นก็ตรงนี้ unlock ให้หมด นี่นี่ก็ unlock ให้หมด ฮะ อ๋อ shuriken shuriken มันต้อง unlock ใหม่ฮะ โอเคฮะ อันนี้คือ rebirth ใหม่เนาะ ซึ่งถ้าเรา rebirth แล้วเราจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และและและตรงนี้มันจะคูณขึ้นเรื่อยๆครับผม แต่ถ้าต้องต้อง rebirth ไปก่อนถึงจะเข้าโลกใหม่ได้ใช่ปะโอเค มาตรงนี้ rebirth อันต่อไปเลย Ninja Shadow ไม่ได้แฮะ โอ้ my god กระเป๋ากากเกินใช่ไหมฮะ ก็ต้องไปเกาะใหม่เนี่ยแหละ มันจะวนลูปไปอย่างนี้ อันนี้คือข้อเสียแต่ผมไม่ค่อยอยาก rebirth เท่าไหร่ท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบนี้ นี่คือข้อเสียนี่คือแบบที่ผมไม่อยาก rebirth เลยนะฮะ ผมต้องไปขึ้นเกาะใหม่เรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเราไม่ rebirth แล้วก็ไปโลกต่อไปไม่ได้เนาะ ไอ้ด่านแรกๆนี่ก็ง่ายอยู่ฮะ นี่ ขึ้นไปอีก นี่ฮะ เอาเกาะนี้ unlock เกาะนี้ก่อนซิรีบไปไหน สวัสดีจ้า แตกไป เค โอ ครับผม ดูดวิญญาณมาด้วย โอเค มันยังให้เรา unlock ต่อไปไม่ได้แฮะ โอ้ เด้งขึ้นอีก โอเค มาตรงนี้ มาตรงนี้ เซล นี่ฮะ คือการปั๊มเงินดีๆนี่เองครับผม โอเค มาตรงนี้ ทำไมรู้สึกแหลกๆขึ้นยังไงไม่รู้ฮะ skill unlock ไม่ได้ มันต้องไปเกาะต่อไปอีกที ใช้ เอส พี โอ้ my god ซึ่งยศมันจะมีเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ยิ่งอัปเดตก็ยิ่งมียศขึ้นเรื่อยๆครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ขึ้นด้วยนะครับผม ผมขอไปละฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ